สวัสดีครับพี่ๆนะครับ อัปเดตงานหน่อยนะครับ ชุดสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็คือ พรุ่งนี้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เสร็จอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลือพรุ่งนี้ผมก็จะ นี่นะครับ เปิดข้างมีด เปิดแก้มมีด เปิดผิวมีด แล้วก็เปิดคมนะครับ เปิดคมเสร็จก็จะมา เก็บด้าม อีกทีนึงนะครับ จริงๆอ่ะด้ามนี่นี่ นี่ก็สวยแล้วนะ แต่ว่าผมจะขัดให้มันเรียบอีกหน่อยนึงนะครับ อืม แล้วก็เสร็จขัดด้ามนะครับ ขัดด้ามให้หมดนะครับ เปิดคมนะครับ จบงานแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกสอง สองเล่ม อีก อีกสองเล่มเสร็จแล้วนะครับ เสร็จ เสร็จก่อนเพื่อนละ มันมีอีกสองเล่มนะ เป็นคิริสเกะสิบสองนิ้วนะครับ อ่า แล้วก็เชฟสี่นิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จ เสร็จก่อนเพื่อนแล้วนะครับ สองเล่มนั้นนะครับ แต่ว่าจะส่งพร้อมกันหมดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเล่มเนี่ยแหละชุดนี้ นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่ส่งที่อยู่ก็ส่งที่อยู่ให้ผมเลยก็ได้นะครับ อ่า พร้อมรับได้เลยนะครับ เอ้ย <laughs> พร้อมรับ ผมจะพร้อมส่งให้วันที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะครับ โอเค สวัสดีครับผม